บทที่สอง
บทที่สอง
อักษรกลาง
อักษรกลาง
มีเก้าตัว
มีเก้าตัว
ประสมกับ
ประสมกับ
สระเสียงยาว
สระเสียงยาว
สี่ตัว
สี่ตัว
เอ เอ
เอ
แอ
แอ
โอ
โอ
อ สะกด
กอ เอ เก จอ เอ เจ ดอ เอ เด ตอ เอ เต บอ เอ เบ ปอ เอ เป หอ
อ
อ เอ เอ
ต่อไปเป็นสระแอ
กอ แอ แก จอ แอ แจ ดอ แอ แด ตอ แอ แต บอ แอ แบ ปอ แอ แป อ แอ แอ
เก่งนะ